หล่ออยู่พ่อแต่พ่อเท่าลูกเขยเอาไอ้แม่มกระไดสองมาตรฐานค่ะ
เศร้าไล่เศร้าไล่กันนะคัดบอกมึงสิเศร้าไล่เจ้า
นิ้วก้อยมันก็เบี้ยว
เท่าไหร่เลยมันบ่ ไอ้ตุ่มนี่ละหล่อสุดในอุดรพอดีมาหล่อทอเล่า
แม่นถูกต้อง
นอนทับหมอ แม่ช่วยด้วย
ยังอีกล่ะ
นิ้วก้อยกี่คือเบี้ยวปวดพร้อม
เออบ่เป็นหยังหรอก
ว่าเป็นหยัง
ว่ายืดเส้น
มันเริ่มเถ่าเสียนเอ็นมันจึง
ยืด
เอา
จอง
เส้นยืด
ลูกเขยเจ้าก็รอคักโพดว่าซั่นโอ้ยจักรอคักใส่ดอก
รอหม่องได้
สู่พญายตุ้มบ่ได้
บอกไปทั่ว
ผู้ใดรอค่ะ
ว่าพี่ๆรอคัก
รออยู่แต่ว่าเถ่าจังหน่อย
บอกไปทั่ว
ว้าย รออยู่แต่ว่าเถ่า เถ่าว่าห่างกัน10 ปีเนี่ย
กะเถ่าอยู่
เถ่าบ่เฟิร์ส พูดมาว่าบิ๊กแก่ไหม
ไม่แก่
ไม่แก่นานพี่เฟิร์สได้กำลังใจแฟนอยู่
หลังกล่องก็มาเป็นแท็กซี่
ยูกีไปกำลังใจเขาเลยไปว่าแต่เขาเถ่า
อย่าไปย่านเข้าปานนัน
ไม่ยูกีบัฟเขาไว้กลัวเขาแบบ
เขาสิได้ใจ
กลัวเขาได้ใจกันเลยว่าเขาเถ่า
ว่าได้บาเบายี่หลีเถ่า
เอาเบิร์นหมาแก่สุนัขหึง
เอา ยืนยันความหล่อความน่ารักลูกเขยค่ะว่าสันพี่ยาหมอ
อาจารย์พ่อเจ้าโทรมาบอกว่าหาขี้ไปกระท่าได้เด้อลูกกันนะ
บอก
พูดอะไร
พ่อจักนี่เดียว
เป็นยัง
อ๋อ
เราว่าพี่ไหน
หน้าแหล่บางไหนเขาก็รออยู่
เราว่าเขาเถ่า
แม่ว่ารอ
กี่เล่นไปหาซื้อขี้
เดี๋ยวสรุปมันท่าป่ะเนี่ย
เออ บอส หนากับว่า
เว้ยอยากให้มัน
แต่งหน้าแล้วกับว่า
อยากมันหนาวันเจ้าคือพ่อถ้าน้ำมันหมูคือพ่อเนี่ยนะ
พ่อเฒ่าแม่หนูสามีห่างกันตั้ง13 ปี เนาะผู้หญิงเขาน่ะเฒ่ากว่าเขา
ผู้ใดผู้ใดนี่
ผู้หญิงเขามันลำหนา
ผู้ใดนี่
บ่เข้าใจว่าอันเข้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดอาชีพถือแสงไฟคือพวกกี่ไง
เขา
เออแต่พวกถือ
ว้าย
แสงไฟหน้าถืออันนี้ใหม่นี่คือต้องล้างหน้าดีๆ
สวัสดีพี่พี่ สวัสดีพี่พี่
แต่พี่แจงไม่ยอมล้างหน้าเลยบังคับล้างก็ไม่ล้าง
อ๋อมันเป็นขี้เดียดจังนี่
ว้ายพ่อใหญ่ตุ่มสะอาดกว่าโอ้โอ้โอ้ประกาศ
เพราะหมายถึงว่าบ่เอาขี้สิ่งล้างเครื่องสำอางออกดีๆก่อนที่สิล้าง้โฟมล้างเนี่ย
โอ หมายถึง บ่ละเอียดในตรงนั้น
สัว
เออ
อายุ40ซ้ำเจ้าว่าเป็นแต่พ่อใหญ่ตุ่มอายุ29ซ้ำพี่พี่ยังหล่อพี่พี่
อุ้ยบอกว่าแถวมันดีเด้อหยิบก็
ประทัน พี่พี่เขาก็หล่อนะคะไม่เท่าหรอกหุ่นนายแบบด้วยว่าสัน
เออแม่น
โอ้ยแม่แม่บันพี่อยู่กันไดแม่อุ้มบาชลีให้พาพี่พี่ไปฉีดตีนกาเด้น้องยูว่าสัน
เออแม่
อุ๊ยแรงว่ะ
ผู้ใดน้อโทรมาไป
ไว้เค พี่พี่เหมือนเคนธีรเดชนะคะแม่
อ่ะ
เหมือนพี่เคนตอนไหน แต่ตอนนี้นะ รู้สึกจะเอวเดี้ยงค่ะ
จะรีบตรวจ
ว่าไม้ตาลิโตนให้หน้าตาเขากำลังแคบอยู่ตาลิโตนให้หน้าตาแบบนี้
โอ้ยไม่นำตัวเดียวเนี่ย
บ่ให้แคบอย่าเอาไปลงเด้อผู้ใดลงเครียด
จริงใจ จริงใจตาลิโตน เมื่อกี้เพิ่งว่าเขาเถ่าอยู่
ก็เฒ่าอีหลี
บ่ซีเรียสเรื่องความเฒ่ากับความเจ็บป่วยคนละเรื่อง
พญายตุ้มบ่เถ่าเด้อ
เออ
โอ้บ่เฒ่าเด้อข่อย
บ่เถ่าแต่
สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะ
บ่เถ่าแต่เจ้าอื่นเลือด
อ๋อหันหน้ามาเนี่ย
บ่เถ่าแต่เจ้ากันเลือด
ไม่ใช่นะ ข่อยนี่สมบูรณ์ทั้งร่างกายเลย
กระสมบูรณ์โพดนะเพื่อน
สมโพดบางเทื่อ
สมบูรณ์ดี
สกปรกกันที่สุด
นี่
แชมพูสระแล้วแล้วข้างล่างเลย
อีหลีติพอสารแล้วแหละ
ทั้งเถ่าทั้งอานอนน้อยสัน
ไม่ใช่ไอ้พ่อฮะ
ว่า ทั้งเถ่าทั้งหนอนน้อยสัน
ผู้ใด
ไอ้นก
เป็นบ้าอะไร
ตกลงคนหล่อหยุดงานไหมคะแม่ไม่หยุดไม่หยุดค่ะเล่าสู่ตายค่ะ
พักกัน เอา
เราสามารถ
หยุดหลังจากมื้อนี้หยุดอยู่มื้อนี้หาคนแทนบ่ได้
คอยขับได้อยู่คอยขับได้อยู่บ่ยากบ่คอยบ่ขับดอกคอยบ่หยุดดอกคอยขับได้อยู่รถน่ะ
อ๋อมื่อนี้คนแน่ไปเลย เขาไม่ได้สอนเรื่องเจ้าเจ้าไม่ได้อยู่ในสารระบบของพวกเพื่อน
เอา
เพื่อนอยากรู้
กลับมาระบาดไข้ลากสาดใหญ่
นี่อย่างคือไข่รากสัตว์ไง
ลูกไส้หนูถึงนินท่าเสด็จบนแล้วแม่สัน
ไข่บักไม้แม่นบ่
บ่มีเลี้ยงหยังว่ากับเมาไม่เขา
เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มาพร้อมไรอ่อนซึ่งชอบอยู่ตามกอหญ้าและทุ่งนาระวังคือม้าน้ำหมาเด้อพอ
สมบูรณ์ สมบูรณ์ทุกส่วน
บัดนี้ไข่
หากถูกกัดอาจมีไข้สูงหนาวสั่น
หนาวสั่นแล้วก็
ปวดเมื่อยตาแดง
จากเขาคุยกันมาไหนขอบ้านสอเขา
อ่า
มีแผลคล้ายรอยบุหรี่จี้
น้องอยู่กับกทมใช่ค่ะน้องยูจะขึ้น
อ่า
เมื่อคืนนี้มีตัวยังบ่รู้กันเนี่ยท่านได้เศร้าอยู่
อ่า
มองขี้โผ
โดน
โอ้ยโอ้ยมันจะต้องเป็นแน่ๆเลยโอ้ย
มองห้วยซานน่ะ
ว้าย เครียดแล้ว
โอ้ยเอาเราไปอยู่น้ำพญาซันน่ะ
น้องอยู่กับกรม
ส่งแม่ขึ้นใช้พึ่งแล้วพอแล้วพอจังกลับหา
น้องอยู่กับกระทมเหรอคะ
โอ้บ่
เด้อพอเด้อ
บ่
เอาแม่ไปส่งไปพ่อสวรรค์ไปแล้วพอ
โอ้ยบ่ได้
แน่ใจว่าขาดแม่เลยอยู่ได้แน่ใจ
แล้วพอจัง ได้
ขาดแม่พ่อ
แน่ใจ
ได้ถ้าคิด ต่อความจริงแม่จะให้ดิ
ขาดแม่พ่ออยู่บ่ได้เลย
ขาดเธอมันขาดใจเลยนะขาดแม่เนี่ย
เอาคันยุว่าใดว่าสิยุของผู้เดียวใดเนาะ
เอาแล้วบัด้
โอ
บอกแล้วอย่าให้ตอบความจริงแล้วสิมีคนให้
ขาดแม่ขาดแฟนขาดได้บ่เฟิร์ส
เออ
ขาดได้
ขาดอะไรได้
ขาดแฟนได้
ขาดไว้ทั้งสองครับ
โอ้ยเฟิร์สตอบดีขาดแฟนได้แฟนงอนแล้วหนึ่ง
บ่ให้เลือกอย่างเดียว
เอาบัด
คนเฮาเฮ็ดสองอย่างพร้อมกันบ่ได้
โอ
เฮ็ด้ได้พ่อเฮ็ดได้
เฮ็ดได้แต่มันบ่ดี ให้เลือกอย่างเดียว
พ่อเปียง พ่อเปียงฟันคำสาหัวเนี่ย
คันโอ๊ยคันสมมุติมีช้อยเดียว
เออ
เออ
เออเออ
เออ
คันสมมุติมีช้อยเดียวสิเลือกแม่
เอออันนี้คือเรื่องจริงในชีวิตมัน
เออ
สามารถเลือกได้นะ เฟิร์สเลือก ไม่ได้โอ๊ย
โอ้พี่เฟิร์นเลือกว่าอะไร
คำถามนะครับไม่ใช่โกเอ้ยจะตัดมันออกจากกล่อง
เลือกได้
แม่โก
มันอะดู
ยแม่เอ้ย
เลือกได้
พ่อนี่เลือกได้พ่อ
บุยเฟิร์ส
พ่อเลือกแม่
คือตอบเลย
พ่อเลือกมา13 ปีเลย
จะเลือกไผ
พ่อประกาศหายาเลยอ่ะ
จะเลือกไผเมียจะเบิ่งอยู่ตอนนี้
แม่
แม่
ที่บอกความในใจดูฟังนะ
เออเอาบอกมา
ถ้าแม่ฟังได้ไรอ่ะ
เออ
ผมน่ะ
อืม
เวลามากูแก้วปั๊บผมก็อยากเมื่อมันดุงอยู่ แต่เขาไปผมเมื่อ
อย่าฟ้องให้เลือกให้เลือก
คัน ยาแม่
เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอะไรก่อนอารัมภบทก่อนตัวละ
มันต้องขึ้นอะไรแมน
ยา
เออ
กี่เป็นพยานใดคะสมมติพอเมื่อแล้วก็สิกลับมาแล้วก็สิเป็นเขียนเขียนเฮ็ดหน้าอย่างยาก
เสีย
เขาก็แต่นั่นแหละเขาเรียกว่าเลือกที่เมียแล้วตอนเนี้ย
บ่แม่นบ่แม่นจะเว้าบ่ทันได้เลือกอันนี้เว้าอารัมภบทเหตุการณ์มันเป็นจังไดก่อน
อ่าเป็นคำนำเป็นคำนำ
เออ ว่านข่อยสิเว้าหยังข่อยต้องมีตรงตัววันเด้อข่อย
เออ
ก็คือ คันผมใส่ส่งยีนเข้าไปปั๊บนี่ ถามแล้วว่า
เริ่มละ
เริ่มแล้วเจ้าสิไปไส
เดี๋ยวคอยบอกแต่คอยบอกได้เลยว่าคอยเลือกเจ้า
ฟังก่อน
โอ้ยฮัลโหลพ่อ
บอแมน
ว่าเป็นเรื่องของเจ้า
คอยเลือกเจ้าเพราะถ้าคอยเลือกแม่คอยญาติคอยตุยแม่คอยตุยแล้วแม่หัว
ข่อยบ่ทันได้ว่าให้เจ้าเลือก
คอยมาเลือกไปน้ำแม่คอยแล้วหัว
อุ้ยค่ะสมมติแม่ตุยดูก็สิเลือกง่ายดีเนาะ
เอา ว้ายถ้าสมมติแม่ตุยจะเลือกง่ายไปนะ ถ้าสมมติว่าแม่ตุยก็จะเลือกง่ายขึ้นนะ
หัวไว้เขาพ่ออ่ะ
สรุปพวกเจ้าว่าคำตอบมันคืออย่างนั้นเนี่ย
แม่พ่อฮู้แล้วล่ะมั้ง
พอรู้แล้วล่ะจบ
เอาง่ายๆพ่อสิบอกกันอีหลาจะบอกจังซั่น
เอาโอ๊ยปล่อยหัวนะ
อ่า
พ่ออีหลาต้องบอกแม่ว่า ใจหนูก็เลือกแม่นั่นล่ะ
เออ
อืม
แต่ว่า
แต่ว่าไก่ดูมันอยู่น้ำเขาเด้
บ่
ลึงไหน
แต่ว่า
แต่ในเมื่อแม่บ่อยู่น่ะ
ในเมื่อแม่บ่อยู่น่ะ
เออ ในเมื่อแม่บ่อยู่นะ
หนู
หนู
เออ
ก็ต้องจำเป็นต้องเลือกครับ
ก็ต้อง จำเป็นต้องเลือกเขาเจ้า
เพราะว่าหนุกระทำใจว่าอะไรที่จะอยู่ผู้เดียว
หนูห้ามให้แม่เป็นหยังบ่ได้เด้
แม่
เออ
หนูห้ามบ่ได้
เออเออ
แต่ในเมื่อแม่เป็นแล้ว
ห้ามให้แม่เป็นอมตะเป็นคงกระพันบ่ได้เด้
เออ เออ
แต่ว่าหนูก็เลือกแม่นั่นล่ะว่า
หนูบ่สามารถให้แม่เป็นคือจังดอกกุหลาบอมตะได้
เออ
นั่นล่ะ
เออพวกเจ้ารู้คำตอบแล้วนะเลือด
เว้าไปเว้ามา
เลือดคาเต้าอยู่
บ่ล่ะแต่ถ้าสิเอาขออ้างตอนที่แม่ก็พอยังอยู่มันมีขออ้างหนึ่ง
บ้า หนูอยู่น้ำแม่มาตลอดชีวิตแล้วล่ะปล่อยหนูไปซะ
บ่ แต่แม่ก็ยังเลือกครอบครัวเจ้าของ
เออถูก
พอหนูมีครอบครัวหนูก็ต้องเลือกครอบครัวของหนู
อันนี้ ถูกอันนี้แม่สอนเลยว่าอย่าเลือกแม่เพราะแล้วแม่ก็จะไม่เป็นตัวเลือกให้ลูก
แต
โอ้
่
ให้เลือกครอบครัว
ยมันลูก
ไห้ละกี้เมาข้าวเหนียวมาไห้จังจังไห้
บาบา
ยังไงแม่พ่อแล้วบอกเรื่องนี้แม่เส้นสีทีบท็อปเฟิร์
บา บ่เป็นตัว บ่เป็นตัวเลือกให้ลูกไม่แม่จะเป็นสาย
เศร้า
support จะไม่ให้ลูกต้องลำบาก
บ่จบ เศร้าเรื่องนี้คอยรู้ในใจเจ้าน่ะ
บ่แต่ก็ให้คิดแต่งานมีลูกพุ่นล่ะจังสิเลือกครอบครัวเจ้าของแต่ตอนนี้ก็เลือกแม่ซะก่อน
เออก็เป็นผัวมา
มั้ง
เลือกแม่เนี่ยคือเลือกที่จะเอาไปไว้
เลือกเมีย
เลือกที่จะ
ไปไว้สถานที่ใด โรงพยาบาลใด
เอาไปไว้หมองมูหลายๆแม่จังบ้องเหงา
มองเลย
สถานเรียกใส่มาเถอะ
แม่จังบ้องเหงา
แม่
เราเริ่มข่าวแล้วเราอย่าหามูเบา
ที่เลือกแม่นี่คือ
อ๋อที่บอกอยู่นี่ พวกตัวที่พักกันเอาแม่ไปไว้เอาไว้ทาสเนี่ย
แค่มองนักนะ
ฮะ
เอามองนักไป
สรุปค่ะ เวรกรรมมันมีจริงค่ะสมน้ำหน้ามันก็เลือกเมียได้แหละไอ้ตุ้ม
แต่แม่เอาแต่ตอนเนี้ยพินอยู่แม่ก็ยังบ่เลือกยายพินหรอกก็ยังปล่อยแล้วถีบไว้ก็หลาน
มันเป็นจังซี่
เอาก็ต้องเลือกครอบครัว
แต่เนี้ยพ่อ
เลือกผู้ชาย
เห็นบ่
จบจบสู้ไปเลือกผู้ชายแล้วไม่ต้องเลือกกูจบ
เขาบอกเอิญมาครอบครัวที่เจะของเราได้แต่งงานน่ะตอนนั้นน่ะ
เท่านั้นละ
ก็อย่าเรียกร้องบัดนี้
สรุปเลือกไอ้สลาโอ้ย เออข่อยว่าเป็นตัวเลือกเขาข่อยอิทา support เขา
อย่าเรียกร้อง
ข่อยไปอยู่กับไผก็ได้ว่าแต่เขาไปปล่อยข่อยไว้ให้ข่อยมีมัวเดี๋ยวหนึงในนั้นจะมีนกแคระดามีแม่ใหญ่อย่างแน่มูนี่แหละลูกสิปล่อยทีมเบิดแล้วเนี่ยซ่อมเบิ่งอยู่เนี่ย
เออ
อ้ายอย่าไปวางซานอย่าไปหาดึงแนวร่วม
ซุ่มเนี่ย ลูก เอาเตี๋ย
เอาเรื่องครอบครัวเจ้าของนี่นะ
เอาไปหาแนวร่วมแล้วมาเนี่ยไอ้นกบอกทำไมต้องดึงหนูไปอ่ะ
ว่าเป็นยังแม่คันสมมุติอยู่ได้ไปเป็นกสิเก็บเงินไว้หลายๆซื้อบ้านพักตากอากาศไปตั้งจังหวัดไปอยู่หันล่ะ
อ่ะมาเด้อเขาเอื้อนพวกเจ้าแล้วพวกใดลูกบ่เลี้ยง <laughs> พวกใด
ไปร่วมกันเยอะละจังบ่เหงา
เอ้ยพวกใดซุ่มลูกบ่เลี้ยงไปโฮมกันอยู่หันเด้อว่าซั่นครับว่ามาพี่ไปเลยมาอุดรก็ได้ซ่อมเบิ่งแล้วข่อยว่าเขาอีพานยุ่งเทพแท้ กูได้อยู่อุดรแท้มาเด้อ
ว่ากันลูกปล่อยเขาถิ่มเขาเยอะจังเลยวะ
เรียนเสื้อน
เอาพี่เฟิร์นสิบ่ได้ฝากกัน
แม่เขาแม่
ฮะ
บ่ได้ฝากอีแม่มาอยู่นำ
เออ
เอาจังซี่
เขาก็ไปหายาวหนาหันหมอลำผู้แล้วอุดรหมอลำหลาย
เราบ่ไปนำนี่กรุงเทพ
บ่
คือหยังเนี่ย
นั่นน่ะ
ไป
ว่ากูสิเงินคนบอกไปหาเบิ่งหมอลำ
เฮ็ดโครงการไหม
ฮะ
เฮ็ดโครงการไหม
เออ
ถ้าลูกถิ่มเขาแล้วหมายถึงว่าเขามีครอบครัวเขาแล้วปั๊บ
เออ
เขาเลิกกันเขาหย่ากัน
สงสัยจะเป็นหนูอีกคนยาไปอย่างไม่ไปใส่มันทีมกูอีกบ้านนี่
บ่แม่นถิ่มบ่แม่นถิ่ม
บ้านผัวทีม ลูกทีมผัวกับที่ทีม
บ่แม่นเขาเพื่อ
มันปล่อยอีหลีลูกหนูลูกไผ่ใกล้ฉันแล้วตอนนั้นไอ้นก ผู้เห็นอนาคตแล้ว
อ๋อ
มาแน่นอนเอ้ยอุดรยินดีต้อนรับนัดยิ้ม
เอาแหม
ว้าย
เพื่ออะไร
คือโจพี่หลอบนี่
ผู้ชายหลายคืออย่างเนี่ย
คือโจพี่หลอบนี่
หนู ผู้ชายที่เห็นหน้าตาดีๆตอนนี้มันก็จะเถ่าไปพร้อมกันกับเฮา
อ๋อ
เฮากับมาหาเบิ่งเอาหาเบิ่งหน้าหันมาล่ำก็ได้
เว้าไปทั่ว
แอค
เจ้าเว้าไปทั่ว
ซื้อเหล้าขาวพาเขาไปหากินหน้าหันก็ได้
เจ้าอย่าเว้าไปทั่วโอ
อ๋อ้
ผัวกับสิปาละแม่โครงการนั่นแม่
หูอนาคตแล้วนางเงียวหนาฮะ
อุ๊ย
เหี่ยวเหี่ย
โอ้ หัวหน้าคน
ดึงบ่อยู่
เออ
หัวหน้าคนคนสินางเหี่ยวหน้าหันปะนะ
บ่หาแต่นางรุ่นนี้
ผัวใหม่ก็ เดี๋ยว
จังจะ
ออก
เออ
ฮือสินขึ้น
ไปบ่ฮอ
กระจ้อนสินขึ้นยืนเหี่ยวเหรอ
เออ ก้อนสินเหี่ยว
กูแก้วมีแต่
ห่วยคือกีนาวงตลกเสียงอีสานตะยานเด้พ่อ
กูแก้วมีแต่คืออีเฟือดไปนะไอ้ลุงมากูแก้วมีแต่แนวนี้มาสันบอล่ะใช่แท้กับบ่เอือด
เออ
เออ
มันอีมีแต่คืออีเฟือดจากไหนบ้านคนสายเหรอไร
ใช่แท้ก็มีอยู่แต่ว่าก็ไอ้บ่ใครเนี่ยสักพอ
โอ้บ่ไปเอาไก่ดอกบ้านดุงอยากไก่เติบอยู่หากินแล้วๆเละๆนี่ล่ะแถวในเมืองหาเบิ่งหมอลำแถวสามผุ่งสามเผ่าเวลาเขาปิดวิกปิดเวิร์กไปจังซี่ล่ะ
ว่าสามผ่าก็มา
ว่าสิเปิดโอนโฮสแฮะ
เอียงก็
ข่อยซื้อที่ไว้หลายอยู่พี่น้องเจ้าบ่ต้องห่วงน้องอยู่ซื้อที่ไว้หลายอยู่
โอนโฮส
โอที่แปลว่า
เฮากะมาเฮ็ดพากันอยู่ไปซะละ
เขา คอยสิเปิดร้านโอนโฮส
แม่ๆคนไหนไม่มีที่อยู่ก็มา <laughs> เขาจะเปิดโอนโฮสให้เรา
ถูก สิมีแต่ผู้เฒ่าๆ ผู้ใดมาตามหาผู้
บัดนี้ธุรกิจนี่ยุกีบัตรเมื่อโชคแล้ว
เป็นยัง
อยู่ในเมืองกรุงคุณเฟิร์นกับคุณบิ๊กจะเปิดผับแล้วก็จ้างยุกีแบนเดือนละ3 เทื่อเต็มวง
เออ
ส่วนเขาที่ได้เปิดนางสิว่าเท่านางสิว่าเท่าป่ะเป็นตาไปเล่นคอนเสิร์ตให้เขาได้อยู่ป่ะ
เอาไปลงละ
เออ
บ้านพี่ขนุเถาพี่ซิยุ่งใด
อ๋อ เรื่องสี่ละ
สิยุ่งสิล่ะ
คอยสิเฮ็ดแต่นั้นดอก
แม่ไม่ยอมเกลียค่ะแต่แม่ปังแม่ปังถ้าลูกบอกเหมือนยูกิวันไหนก็มาหาหนูนะเร